สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้ครับ มีคำถามครับว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเพิ่มนักเตะจอมเทคนิคคนหนึ่งมา rotation ในตำแหน่งที่สำคัญมากๆกับแผนเกมรุกของทีมเนี่ย แฟนๆ จะว่าอย่างไรจะโอเคไหม รวมถึงสถานการณ์ของสัญญาใหม่ของหนึ่งในนักเตะขวัญใจของพวกเราครับ ติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ดูบอลกับแนทขอบคุณด้วยนะครับ กับ Suzuki Swift GL Next ครับ มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน และก็ชุดสติกเกอร์ GL NEXT Edition นะครับ เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ DUALJET และแพลตฟอร์ม HEARTECT พบกันได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ และขอบคุณ Grainey Granola Bar Plus อร่อย แคลน้อยเพิ่มโปรตีน และถ้าสินค้าที่ 7-Eleven ครบ 300 บาท สามารถนำใบเสร็จมาแลกของพรีเมียมได้เลยนะครับ ค่ำนี้แล้วนะครับที่ยูไนเต็ดจะลงสนามพบกับเอเวอร์ตันครับ เอาใจช่วยทีมติดขอบจอกันได้ตอน 18:30 น.หรือว่า 6 โมงครึ่ง แล้วก็รายชื่อจะออกตอน 17:30 น.หรือว่า 5 โมงครึ่งนะครับ และล่าสุดครับเอริกเทนฮากก็ยืนยันแล้วนะครับว่าคริสเตียนเอริกเซนจะมีชื่ออยู่ในทีมครั้งแรกในรอบราวๆ 2 เดือนนะครับเขายอมรับว่าการเข้าบอลของแอนดี้คาโรลในเกม FA คัพกับเรดดิ้งเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยเป็นช็อตที่แย่มากๆ แล้วก็ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บอย่างหนักกับคริสเตียนนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้คริสเตียนก็กลับคืนสู่ทีมแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวเลือกในเกมเจอกับเอเวอร์ตันครับ ส่วนลุคชอเนี่ยที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับเกมนี้ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับแต่เรลมาเลเซียก็จะลงเล่นแทนนะครับส่วนอาการของชอเนี่ยที่เจ็บกล้ามเนื้อนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีนึงนะครับก่อนเกมเจอเซบีย่าในวันพฤหัสหน้าว่าจะพร้อมกลับมาได้หรือเปล่านะครับผู้สื่อข่าวถามต่อบ้างครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของอเลฮันโดร กานาโชนะครับเทนฮากบอกว่าทีมเนี่ยมีแผนอยู่ในหัวแล้วนะครับว่าจะฟื้นฟูสภาพความฟิตของกานาโชอย่างไรครับและกาน่าก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้ก่อนจบฤดูกาลนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่อยากที่จะไปกดดันทีมแพทย์มากนักในตอนนี้ครับเอริกยอมรับต่อนะครับว่าการกลับมาของเอริกเซนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าคริสเตียนคือคนที่จ่ายบอลในจังหวะสำคัญคุมจังหวะเกมให้กับทีมเห็นได้ชัดนะครับว่าคาเซมิโร่กับเอริกเซนเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆต่อยูไนเต็ดนะครับแล้วก็นำสมดุลมาสู่แผงมิดฟิลด์แต่เมื่อไม่มีเนี่ยตัวเอริกเองก็ต้องพยายามสลับผู้เล่นคนอื่นๆมาเล่นแทนนะครับบางครั้งก็ใช้ผู้เล่นไปอยู่ในอีกตำแหน่งหนึ่งที่ปกติไม่ค่อยได้เล่นเช่นการปรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสมายืนตัวต่ำในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเอริกเองก็ประทับใจการเล่นของบรูโน่นะครับรวมถึงแผงมิดฟิลด์อีก2คนอย่างสกอตต์แม็กทูมิเน่และก็มาเซลซาบิเซอร์เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับแต่ว่าจุดที่น่าสังเกตที่เทนฮากบอกก็คือการหายไปหลายเกมของพี่ใหญ่คาเซมิโร่ไม่ใช่เรื่องดีซะทีเดียวนะครับเพราะว่าทำให้พี่ใหญ่เนี่ยไม่ได้จูนจังหวะเข้ากับเกมเลยนัดสุดท้ายที่พี่ใหญ่ได้ลงเล่นในรอบ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือเกมทีมชาติที่บราซิลเนี่ยเจอกับโมร็อกโก ขณะที่แผงแดนบนครับเทนฮากยังรู้สึกโอเคกับสถานการณ์ในตอนนี้ครับมาคัส แรชฟอร์ด เจดอน ซานโช บรูโน่ เฟอร์นันเดส มาเซล ซาบิเซอร์ที่เติมไปเป็นกลางรุกนะครับรวมถึงแอนโทนีก็ยังมีศักยภาพที่จะทำประตูได้ในมุมของเทนฮากนะครับส่วนอองโตนี่มาซิยาวก็มีความฟิตที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆครับปรับจังหวะเข้าสู่เกมได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาก็หวังว่าทีมชุดนี้จะคว้าถ้วยรางวัลมาเพิ่มให้กับทีมได้ครับทิ้งท้ายด้วยเรื่องสัญญาใหม่ของแรชฟอร์ดที่เวลานี้เอริกบอกว่าไม่ได้เป็นกังวลใดๆนะครับตอนนี้เนี่ยเอริกรู้สึกผ่อนคลายมากๆกับสถานการณ์สัญญาของแรชชี่และก็เชื่อว่าทุกอย่างน่าจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้ครับฟาบริโซ โรมาโนรายงานนะครับว่ายูไนเต็ดมีแผนที่ชัดเจนที่จะต่อสัญญากับฟาคุนโด เปตรี การพูดคุยกับเอเย่นของฟาคูจะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ เทนฮากกับผู้บริหารเองก็พอใจมากกับพัฒนาการของตัวฟาคูเอง และก็มีโอกาสที่สัญญาฉบับนี้จะเป็นสัญญาระยะยาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆของแฟนๆที่ชอบฟาคูครับ หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีรายงานยืนยันมาจากผู้สื่อข่าวระดับสูงว่าสัญญาใหม่ของกานาโชก็ไม่ได้เป็นปัญหาเช่นกันนะครับขณะที่ข่าวซื้อขายอีกข่าวเป็นเรื่องราวของเจเรมี่ฟริมปงครับแบ็คขวาชาวดัตช์ของเลเวอร์คูเซนที่บิลสื่อ tier 3ยืนยันคล้ายกับอีกหลายสื่อเยอรมันก่อนหน้านี้นะครับว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจฟริมปงจริงๆนะครับจุดที่น่าสนใจก็คือฟริมปงเนี่ยเคยเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของแมนซิตี้ครับเขาเคยใช้ชีวิตในแมนเชสเตอร์มาก่อนแล้วก็รู้สึกชื่นชอบเมืองนี้ครับเขาต้องการย้ายทีมมาที่แมนเชสเตอร์นะครับและค่าตัวที่คาดก็น่าจะอยู่ที่ราว50ล้านยูโรหรือว่า44ล้านปอนด์ครับทิ้งท้ายที่ Forbes นะครับสื่อด้านการเงินชื่อดังนะครับก็ระบุว่าบาร์เซโลนาเนี่ยอาจจะกำลังต้องการขายราฟินญาตัวริมเส้นชาวบราซิเลียนออกไปจากทีมนะครับเจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับในเกมเอลกลาซิโกนัดที่แพ้กับเรอัลมาดริด 0-4 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีเสียงวิจารณ์จากเอลนาซิอองนาครับสื่อท้องถิ่นที่บอกว่าในเกมศึกแห่งศักดิ์ศรีอย่างเอลกลาซิโกเนี่ยราฟินญาน่าจะทุ่มเทมากกว่านี้ใส่เต็มมากกว่านี้หน่อยนะครับและราฟินญานะครับก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่โจลาปอต้าประธานของบาร์ซ่าเนี่ยจะเลือกปล่อยตัวออกไปจากทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ตัวนักเตะเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็มีค่าตัวที่เท่าๆกับฟริมปงที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่เลยนะครับที่ประมาณสัก50ล้านยูโรหรือว่า44ล้านปอนด์นะครับบวกกับสถานการณ์ที่บาร์ซ่าอาจจะต้องเพิ่มตัวเลขฝั่งขาออกเพื่อปรับบัญชีตามกฎ Financial Fair Play ของทางสเปนนะครับและราฟินญาก็เป็นอีกคนในลิสต์ที่มีโอกาสจะถูกเลือกให้ปล่อยตัวออกไปจากทีมนั่นเองครับพวกเขากำลังเล็งตัวรุกอีกคนนะครับจากอาร์เลติโกพาราเนนเซ่ทีมในลีกบราซิลนะครับที่ชื่อว่าวิกเตอร์โรเก้นะครับส่วนยูไนเต็ดเองเนี่ยมีแอนโทนีเป็นตัวหลักอยู่แล้วฟาคุนโดเปตรีเองนะครับแม้ว่าทีมจะมีแนวโน้มที่จะต่อสัญญาออกไปก็ตามนะครับแต่ก็ไม่แน่ชัดว่าซีซั่นหน้าเนี่ยเอริกเทนฮากจะเลือกเก็บฟาคุนโดไว้ใช้ยาวๆหรือว่าจะปล่อยยืมตัวให้ทีมอื่นเอาไปใช้งานทางฤดูกาลนะครับแล้วก็ยังมีเมสันกรีนวูดดาวยิงที่แฟนๆเนี่ยรอการกลับมา และสโมสรก็กำลังพิจารณาขั้นสุดท้ายว่าจะยังเลือกใช้งานเมสันต่อไปหรือเปล่านะครับสโมสรคงไม่น่าจะขายแอนโทนีละครับที่เพิ่งซื้อตัวมาด้วยราคาที่สูงมากจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแต่ว่าถ้างบประมาณยังเหลือจากการซื้อกองหน้าซื้อกองกลางซื้อแบ็คหรือผู้รักษาประตูเนี่ยพวกเขาจะซื้อตัวริมเส้นมาสักตัวที่ราคาไม่สูงมากเพื่อมากดดันแล้วก็ rotation กับซานโช rotation กับแอนโทนีหรือว่าถ้ากรีนวูดกลับมาได้ก็จะมาช่วยกันในแผงริมเส้นอีกน่าสนใจไหมนั่นคือสิ่งที่น่าคิดนะครับแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งที่แฟนๆมองว่ายังไม่สำคัญที่สุดที่ต้องซื้อในตอนนี้ก็ตามนะครับทุกท่านมองอย่างไรกับไอเดียในการดึงราฟินญาเข้ามาเสริมทีมในราคาที่ไม่แพงมากยังไงลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับช่วงท้ายนะครับดูบอลกับแนทฝากทิ้งท้ายนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ทำธุรกิจ SME แล้วก็อยากให้ดูบอลกับแนทช่วยเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์แบรนด์ของท่านนะครับยังไงแล้วสามารถแอดไลน์พูดคุยกันได้ครับที่ @talk to net ตามที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับราคาจับต้องได้แล้วก็ไม่สูงเกินไปนะครับและถ้าท่านที่รับชมอยู่ในเวลานี้ชอบเนื้อหาของ 5 ทีปีศาจแดงนะครับดูบอลกับแนทรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนครับผมขอบพระคุณมากๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขอขอบคุณซูซูกิ Grainey